ชิต้าเปลี่ยนตัวละครด้วย
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Fortnite ครับ วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนนะครับ เพิ่งรู้วิธีเปิดไมค์
ผมรู้วิธีเปิดไมค์แล้ว ต้องเสียบหูฟังก่อน
นึกว่าของไอ้ไม่มีไมค์
ใช่ เพราะว่าเครื่องเขาไม่มีไมค์
<laughs> เอามาเล่นกับเพื่อนจะมาเอาที่หนึ่งกันนะครับ วันนี้
แล้วเขาเล่นในวิดีโอเกมไงมันต้องเสียบหูฟังอ่ะ เพราะที่เขาไม่อยากเสียบเพราะว่าเขากลัวเสียงมันช็อตไงพอเราถอดหูฟังแล้ว กลัวเสียงมันช็อต
คือแบตมันหมดอะไอ้เมื่อกี้แบตมันหมดปุ๊บ คือวันนี้ก็ว่าเสียงไอ้หายไปไหนผมมองที่หน้าจอโทรศัพท์โอ้โหหน้าดำไปละ
นี่เขาก็คิดอยู่ตั้งนานเลยนะว่าจะทำยังไงให้ชิต้าได้ยิน แล้วเขาก็เลยลองเอาหูฟังมาเสียบเพราะเขาจำได้ว่าเครื่องนี้มาเสียบหูฟังได้แล้วพอเขาเอามาเสียบ มันได้ยินเฉยเลย
ไอ้เขาบอกว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ไอ้ได้ยินไหมที่เขาบอกว่ากดเข้าช่วย อี เอส ซี แต่ไอ้เขาไม่รู้ อี เอส ซี ของไอ้นะไอ้ก็มีคำว่าลำโพงแล้วเขาก็บอกให้กดเปิด ไอ้โดนนี่ไอ้โดนนี่ไอ้โดนนี่ โดนเลยไอ้
ได้
โดนเลยโดนเลย ดูที่เขามาร์กอะ มันจะมียายสไปเดอร์แมนอยู่นะครับตรงนี้ มาเล่นกับเพื่อนนะครับ นี่ผมได้อันนี้ใหม่ไอ้นะเรียกว่าล่มใช่ไหมไอ้ ไอ้ อยู่ไหมเนี่ย ไอ้ โหไอ้ไม่อยู่ เอ้า ไอ้ เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย เปิดไมค์หรือเปล่า ไอ้เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์ เราไอ้กัน ค้าง
ฮัลโหล
ได้ละได้ละ
ได้ยินยัง
ไอ้มามาเอาไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เขาปืนไปแล้วไอ้ไปเอาตรงนู้นมา
แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลได้ยินอยู่ปะ
ได้ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินอยู่ปะ โอเคได้ละ
ไปตามเขามาเดี๋ยวเขาพาไปหาปืน หายายสไปเดอร์แมนก่อนด้วยไอจะได้ไปง่ายๆ
ดูดีๆเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ยินเลย
เข้าแมตช์ใหม่ไงมันเข้าแมตช์ใหม่
มันก็เลยไม่รู้ทำยังไง เอาเขาเด้งเขาเด้ง
โอ้ยก็จะเอาเครื่องพ่นใยไปให้เนี่ยไอ้เร็วๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เปิดให้แล้วเนี่ย
มันเด้งจากดัก ความอยากรู้อยากเห็น
นี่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 เครื่องพ่นใยเครื่องพ่นใยสไปเดอร์แมน
เขาได้ เขาได้นี่ใหม่แล้ว
อีกันทั้งคู่แล้วไอ้ปาไปตรงนี้
ขวาน
ผลใหญ่เป็นนะเนี่ย
เป็น
เคปะ
ดูดู
ตามเขามาแล้วก็มาเจอกันตรงนี้นะมีปืนอยู่ตรงเนี้ย
หนึ่งกำลังไป
เจอละมาเอาปืน โอ้เป็นเดียวมันแหลก
ทำไมมันไม่กระโดดก็ไม่รู้
ก็กดกระโดดไง
อ๋อเขาเริ่มเป็นแล้ว
โอเคเรามาหานะ มันจะอยู่ห้องเนี้ย
อ่ะลงพื้นแล้ว
ไอ้มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้ของอ่ะ
แป๊บนึงขอเก็บปืนห้องล่างก่อน
เนี่ยไอ้มันจะมีปืนเดี๋ยวเขาเปิดให้สองอัน เข้ามา แล้วขึ้นมา เดี๋ยววงมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาขึ้นไปแป๊บนึงนะ
ไอ้เดี๋ยวเขาขอปรับกราฟิกก่อนนะ
ได้
ได้ละได้ละลื่นละ โอ้ย เล่นดิมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไอ้ กระโดดไม่ขึ้น
ขึ้นมาแล้ว
เอ้า
เขาเท้า อุ้ยไหลหีบมาก
เอาดิ
รวยรวยรวย
ไอ้เอาไม้อะไรอย่างนี้ด้วยป้องกันคนอื่นจะได้สร้างป้องกันได้
โอเค ฟาร์มก่อนเขาได้ยินเสียงคนด้วยเมื่อกี้มันขึ้นมาเป็น
ตี
เขาอยากรู้ถ้าเขาถอด
ขึ้นมาเป็นฝูง
ถอดไอ้นี่แล้วคือมันจะได้ยินอยู่ แล้วเจ้าตานี้เขาเลิกเล่นพอดีเลยแล้วเขาจะลองดู
โอเคเดี๋ยวเข้าไปนะ
เขานึกว่าอันนี้มันขี่ได้แบบเอามาติดกันอะ
ปะ จะขึ้นใจสไปเดอร์แมนนะ ปะไอ้นี่นะเราเป็นลอยได้อะรถเนี้ยอัปเดตใหม่อะดูนะ
มันก็ทำได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่บางคันมันทำไม่ได้
ชีต้าฉลามมันเคยฆ่าเขาตายด้วยมันอึดมาก
อึด แล้วเขาเพิ่มเสียงไอ้ในเกมเสียงไอ้เราเปิดลำโพงได้ไงเนี่ย ไปกันต่อนะครับตอนนี้ ที่เหลือเราใช้ใยนะไอ้
เขาอยากรู้ชิต้าจบตอนนี้เขาเลิกเล่นแล้วนะแล้วเขาจะลองว่าถ้าเขาถอดหูฟังไมค์มันจะยังมีอยู่ไหมอยากลองอีกแล้ว แต่คนคนละคันเลยรถคนละคันเลย
เขารถคันนี้แล้วกันนะ ใครชมอยู่นี้ตึ้ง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  โอ้
โอ้ย
ดังตึก ไปที่ไหนไปไหน
ไปเรื่อยๆครับชิต้าแป๊บนึงแม่โทรมาสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อน อ้าว คนผิดเมื่อกี้ รออ่ะรอก่อน
มาละ มาละ
ปาไปกัน เฮ้ยไอ้กดเป็นด้วยเหรอ เดี๋ยวเขาตามไป ไอ้เดี๋ยวนะ
โล ทีนี้
โอ้ ไอ้
ชิต้าทีนี้ถ้าเวลาหมดก็คุยผ่านอันนี้ได้แล้วนะรู้วิธีแล้วเนี่ย
เออ แล้วค่อยงงเวลาปิดไมค์ปิดยังไงเนี่ย ถ้าเขาเล่นกับคนอื่นปาร์ตี้ได้ยินเขาปิดไมค์ไม่ได้นั่นน่ะ โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
รถเขารถเขา โอ้รถเขา ไอ้ไอ้เห็นอะไรผ่านหน้านะ
แวบแวบ
ไอ้ แบตทานเขาไม่ได้ทานดิ
น้ำมันหมดใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่น้ำมันหมดละ เขาไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนนี่บ้านทะลุเลยอะ ไอ้ขึ้นไปซุ่มกันขึ้นไปซุ่มขึ้นไปซุ่มกันขึ้นไปซุ่มสไน เออไม่ซุ่มละไอ้เขาวงกันวงใกล้มาแล้วเขาก็นั่งเลยดิเขานั่งไม่ได้กดพุ่งดิ
ไม่เขาอยากขึ้นไปข้างบน
ป้อมปืนนะครับอันนี้ป้อมปืน
โอ้ยขึ้นลำบากมาก
ว่าไปแล้วเนี่ย
<laughs>
กดชิปดิไอ้มันกดชิป พุ่งนี่พุ่งเลยไอ้ว่าแหลกว่าไม่แหลกอะ โอ
โดนโทรโดน้โทร
ย
ชิต้าแม่โทรมา
อีก
ชิต้าขับเลย ขับเลย
เขากดออกจากรถยังไงนะ
ขับเลยเดี๋ยวเขาไปคุยกับแม่ก่อน
มาเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันแก้วหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอ่ะ โอเคกำลังเปิดอยู่ โอเค
ได้ยัง อุ้ย ไอ้หมาป่าตาย ไอ้หมาป่า
มาเขามาแล้ว
ไอ้เมื่อกี้หมาป่าตายเลยเขาพูดใส่หมาป่า ไอ้เขาจะพูดใส่หมาป่าไอ้ดูข้างหน้าไอ้ดูข้างหน้า
<laughs>
เขาเค้นมันมาก
อีกตัวหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเขาอีกตัวหนึ่งอ่ะเขา สามสอง เปลืองเบ็ด
ไม่ตาย
ไม่ไม่ตายเหรอไม่ตายมันเคยเขาแค้นมากเลยมันฆ่าเขาตายวันนั้นอ่ะ
พี่ต้าเติมน้ำมันก็ดีตรงเนี้ยน้ำมัน
เออตายมันน้ำมันหมดละ เขาไอ้ช่วยกันเติมน้ำมันช่วยกันเติมน้ำมันไอ้ไปเอาอีกอันมา ไอ้คุณมารีบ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 แล้วแล้วเขาแล้วแล้ว เขาไม่มีปืนรัวเลยเนี่ยตอนนี้
เหมือนกันเลย มีแต่ลูกซอง
ไม่มีแต่ลูกซองกับปืนเนี้ย ปืนนี้มันก็ไม่ค่อยรัวแต่มันแรงเหมือนกันนั่นแหละ ไปไหนอ่ะนี่เรามาเพื่อเล่นหรือมาเพื่อ
มาเพื่อทดสอบว่าวิธีเปิดไมค์เปิดยังไงไงแล้วตอนนี้เราก็รู้แล้ว
ใช่ เราจะมาเอาที่หนึ่งด้วยนะครับเล่นกับเพื่อน
ค่าศูนย์เนี่ยนะจะเอาที่หนึ่ง
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาลืมเปิดไมค์นะโอ้โหในเกมไม่ใช่ในเกมนะถ่าย YouTube อะ โคตรตลกอะแต่นี่เปิดอยู่ ไอ้ปืนรัวไอ้ไอ้จะเอาใครจะเอาปืนรัว
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คปืนเขาก่อน อ่านั่นมันไม่ใช่ปืนล้วนนะมัน
ก็มันแรงดิเอ้ยไอ้ไอ้ก็มีอยู่แล้ว
นี่ไม่ใช่ปืนรัวนะนี่มันปืนไอ้นี่
เอ็ม เคนั่นแหละ
ปืนระยะไกล
ไอ้ดูนี่ไอ้ดูนี่ หัวใจกันมาเราเข้าวงกันได้หัวใจแล้ว
แป๊บนึงเขาเจอกล่องเขาขอเปิดกล่องก่อน
เดี๋ยวมันดังเกิน
ชิต้าปืนนี้ไหม เขียวด้วย
ไอ้คนมาไอ้คนมาไอ้คนมา ขึ้นขึ้นรถกันขึ้นรถเร็วเร็ว
ไปแล้วชีต้าถือปืนเลย
โอ้ยเขาเล็งไม่ได้ปืนหันขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้
<laughs>
ข้ามมา หมาป่าอีกแกห้ามยิงนะห้ามชนด้วยนะ ไม่ใช่ยายสไปเดอร์แมนเลยมันซ่อนต้นไม้ได้ แล้วจะออกนอกวนเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรทำวะเนี่ย
ใช่ เขาจะโชว์อะไร
ไอ้ปลาขึ้น ขึ้นบนเขากันปะ
ขึ้นอ้าวตกลงเลย ไม่ตกลง
ตกใจที่สูงไอ้
วงบีบ
ไอ้มารับเขาด้วยไอ้พึ่งไอ้อยู่นิ่งๆก่อนไอ้อยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวเขาจะเขาสามารถยิงใหญ่ไอ้กดเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เอ้ยไอ้
แบะ
ไอ้ขับรถไปเลยขับรถไปก่อนเดี๋ยวเขายิงใหญ่ ว้าว รอเขาด้วย ไอ้ไม่ใช่ใยสไปเดอร์แมนหรอมันใกล้วงแล้วเนี่ยมันอยู่ในวงเดียวแล้วเนี่ยใช้ใยสไปเดอร์แมนเถอะ อ่ะเร็วๆ
นี่วงอะไรอ่ะ
อ่ะมันยิงกันมีคนยิงกันมีคนยิงกัน
แจมแจมแจมก็เลยหนึ่ง
โอ้ ไม่เปอร์
ขึ้นไปขึ้นไปไปฝั่งนู้น
ไปละโดนไปหนึ่งนัด ตัวหนึ่ง
เอาตก reload กระสุนเฉยเลย เสียงมันอยู่ใกล้มาก
แต่มันอยู่ใกล้มากเลยเหรอ เอามันยิงไอ้มันกำลังยิงไอ้
ว้า
ตาย
ไหนอยู่ไหนแล้วอะ
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเขาเสียวมากเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาขึ้นไปข้างบนให้
ขึ้นใจสไปเดอร์แมนเลย ขึ้นเครื่องพ่นใยไอ้ ใช้เครื่องพ่นใยหรือเปล่าเนี่ย
ก็มาแล้วนี่ไง
ไอ้ไม่ได้ใช้เครื่องพ่นใยสักรอบเลยแบบนี้เนี่ย
เขาใช้ไปแล้วเมื่อกี้นี้
แต่ไอ้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
เขามาเขาจะปิดทางใช่ไหม
ปกติเขาใช้จนจบเกมเลยอะ ต้องในคลิปหนึ่งจบคลิปวันนี้กับเพื่อน
เขาจะปิดทางโอเค
เขาอีศูนย์หนึ่งร้อยนัดเฮ้ยไอ้มีคนไอ้มีคนยิงหมาข้างล่างเขาเห็นน่ะไม่ใช่หมาหรือเปล่าเนี่ย
ทารุณหมา คนทารุณหมา
หมูหรือหมาไม่รู้
ปิดวันนี้ต้องปิดคลิปอย่างสวยๆอ่ะ
ไม่ก็วันนี้อาจจะปิดคลิปแบบตายเลยก็ได้
<laughs> แต่เขาเฝ้าให้
ว้ายเขาเขาเห็นเหมือนอะไรอ๋อไม่ใช่
พอจะได้ที่หนึ่งแล้วชอบคิดไปเองเนี่ยแหละ เป็นอย่างนี้ตลอด
เออไอ้ทีหลังอ่ะเวลามีคนยิงเราให้เราสร้างโอเคไหมมันจะได้สู้ได้โอเคไหม
โอเค
ให้สร้างแบบป้องกันสูงๆเลยเฮ้ยไอ้มีคนมาไอ้ไอ้มีคนใช้อันนี้ ไอ้ยินเสียงไหม เขาสร้างรูไว้ไอ้เขาสร้างรูไว้
เตียงมันเริ่มใกล้ขึ้นแล้ว
ไอ้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ไอ้มาอยู่ตรงนี้ไอ้มาอยู่ตรงนี้ไอ้มาอยู่ตรงนี้ เออขึ้นมาขึ้นมา
ปิดปิดปิดคิดตาปิดทางนี้ด้วยดิ ทางเนี้ยเขาไม่มีเหลือแล้วของ
โอ้โหไอ้ไม่ได้ฟาร์มไว้เหรอเนี่ย
ใช่ ยิงอย่างเดียว แต่ก็ไม่เจอคนไงก็เลยไม่ได้ยิง
ไอ้ขึ้นกด ไอ้กดกระโดดไอ้กดกระโดดกดกระโดดก่อน เร็วนี้เร็ว นี่ได้แล้วก็ ตรงนี้ แล้วไอ้ก็ไอ้ลูก
แล้วก็ edit เดี๋ยวเขาแก้ให้ตรงเนี้ย
<laughs>
edit <laughs> แล้วก็ confirm
กันหัวไอ้
อ้าว ถ้างั้นเขาอยู่ป้อมล่างแล้วกัน เขาอยู่ป้อมล่างอีก
เฮ้ยไปเดี๋ยวนะ
ถ้าวงบีบคือวงเฉียวตูดเราอะ
เออนั่นแหละ <laughs> เขาสร้างผิดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วก็
<laughs>
กดตัว C ไอ้กดตัว C แล้วก็กดกระโดดไอ้มีตรงนี้ไอ้มีตรงนี้
เขาไม่ใช่คอมนะ เขา Nintendo Switch
ไอ้มันตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยมันอยู่ตรงกำแพงเนี่ย
เขาไม่รู้หรอกคีต้าจะทำอะไร
มาอ้าว
แต่เขาแต่เขาติดข้างใน
ไม่ได้ขึ้นไปเดี๋ยวนี้
แต่เขา edit ไปแล้วกัน นะ แป๊บนึง edit ให้
เขากด edit ได้เป็นนะ อ๋อนี่ไงมันไม่ขึ้นเมื่อกี้ไม่เป็นไรหรอก ไอ้คนใช้ใหญ่สไปเดอร์แมนผ่านหน้าแล้ว ไอ้เดี๋ยวไอ้จะโปะโอ้ย
วุ่นวายมาก เขาเจอคนแล้ว
ตัว X แล้วกัน
เขาเจอคนแล้ว
แล้วจะทำเพื่อ
เห็นไหมมันจะ แล้วเขาจะไปยังไงล่ะ เขาเจอคนแล้วแล้วจะยิงเพื่อ
อุ้ยมือลั่นมือลั่นมือลั่น อ้าวสูงกว่านี้ไหม
ก็ได้ เพราะวงมันบีบมาแล้ว
ปะ ปะ กดตัว C นะ
กระโดดแล้วนะสามสองหนึ่ง เออได้แล้วทีก่อนจะพร้อมกัน ได้ยินเสียงใกล้ๆไหมทำไมเขาได้ยินเสียงใกล้ๆ เฮ้ยวงบีบวงบีบ บีบแล้วก็ต้องไปแล้วจ้า
เอาไปกันไปกัน
ไปแล้ว
ไอ้คุณอยู่ข้างหน้า
จะคุดดู เข้าไป
โอ้ย ไอ้รอด้วย ไอ้ไม่ออกไอ้ใหญ่หมดไอ้
จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย
ให้มันรู้ตัวแล้ว ให้ไอ้มันยิงกันให้ยิงกัน
ร้อยมันยิงกันก่อน
ไป
เออ เก็บไปหนึ่ง
อีกตัวไอ้มีอีกตัวไอ้มีอีกตัว
เข้าหัวตายน็อกน็อกเฉยๆอะ
น็อกตายตรงไหนเนี่ย ทำไมไอ้ยิงคิวขนาดเขายิงก่อนต้องสะ
มั่วเขายิงหัวมัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ไอไอชีสแบล็คเตอร์ เฮ้ย อันนี้ ไอยิงไอยิงเลย ไป
สวยเข้าวง
ไอมีข้างล่างอีกมันมีข้างล่างอีกไออย่าพึ่งโอ้โห เติมกระสุนก่อนไอเติมกระสุนเตรียมความพร้อม
ก็เติมไว้แล้ว ถึงแม้จะเจ็บนิดหน่อยก็เถอะ
ใจหมดอีก
ขอฮิวก่อนนะ เหลือสองคู่สุดท้ายน่าจะเป็น ตี้เดียวกันปะ
ที่หนึ่งอะ พี วี พี อะ
ต้องที่หนึ่งอะต้องจบอย่างสวยอะถ้าได้ที่สองนี่น่าเสียดายมากเลยนะ
จบอย่างสวยอะ ซ่อนก่อนซ่อนก่อนไอ้เขาซ่อนก่อน
ทำไมเสียงมันใกล้อย่างเขารู้สึก
ไอ้ก็รู้สึกไอ้นั่นไงใกล้จริงด้วย ไอ้มันอยู่ข้างล่างไอ้มันอยู่ข้างล่างไอ้มันอยู่ข้างล่าง ไอ้มันอยู่ข้างล่างมันคือไอ้ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเล่นกับเพื่อน
เต้นเต้น
เต้นเต้นเต้นไอ้เอาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน โอเค เราได้ที่หนึ่งเล่นกับเพื่อนนะครับ ครั้งแรกกันเล่นกับเพื่อนถ่ายคลิปด้วยได้ที่หนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าสำหรับคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับส่วนนี้เราจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไปแล้วเขาออกเกมแล้ว
ไอ
เขาไปหน้าล็อบบี้เจอกันหน้าล็อบบี้
โอเค
ดาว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 